เอาละครับสำหรับทางด้านของแฟนบอลแมนยูไนเต็ดนะครับณตอนนี้ก็คงจะคิดถึงนะครับหลวงพี่เดเป็นอย่างยิ่งครับหรือว่าดาบิดเดเคอาล่าสุดเจ้าตัวก็ได้ประกาศนะครับต่อสัญญาขยายเพิ่มอีกหนึ่งปีกับฟิออเรนติน่าครับและล่าสุดครับดาบิดเดเคอานะครับอดีตผู้รักษาประตูของแมนยูเนี่ยก็ได้เผยครับห้าเพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุดครับตลอด สิบสอง ปีในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับแม้ดาบิดเดเคอาครับจะอำลาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วก็ตามครับแต่เขาเนี่ยก็ยังคงมีความทรงจำที่สวยงามกับทีมโดยเฉพาะกับเพื่อนร่วมสังกัดนะครับห้ารายครับที่ถือว่าดีที่สุดครับในสมัยที่ร่วมงานกันที่โอลด์แทรฟฟอร์ดครับนายทวารชาวสเปนิชนะครับก็ใช้เวลา สิบสอง ปีกับทัพปีศาจแดงและก็ลงสนามให้กับสโมสรเนี่ยมากกว่า ห้าร้อย นัดอย่างไรก็ตามครับเจ้าตัวเนี่ยก็ต้องเก็บเสื้ออำลาทีมแบบฟรีเอเจนต์ครับในยุคของเอริกเทนฮากและต้องว่างงานไปหนึ่งปีกว่าๆครับจนกระทั่งเซ็นสัญญากับฟิออเรนติน่าครับอย่างไรก็ตามครับช่วงเวลาที่เขาทำหน้าที่เป็นนายทวารปราการสุดท้ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้น เด เค อาร์ ครับก็ผ่านการร่วมงานกับนักเตะมามากมายครับแต่ก็มีอยู่เพียงแค่ห้ารายครับที่เขาเนี่ยถือว่าเป็นเพื่อนร่วมทีมที่เจ๋งสุดครับและจะไม่มีวันลืมเลือนครับว่าเคยสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันในนามแข้งเรดเดวิลครับอันดับที่หนึ่งครับเพื่อนร่วมทีมที่ เด เค อาร์ เนี่ยมองว่าเจ๋งสุดนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นโรบินฟานเพอร์ซี่ครับ เด เค อาร์ ครับก็เคยมีโอกาสได้ชู trophy แชมป์พรีเมียร์ลีกครับกับสโมสรในแค่สมัยเดียวเท่านั้นซึ่งแน่นอนว่าต้องขอบคุณโรบินฟานเพอร์ซี่จริงๆครับสตาร์ชาวดัชย้ายจากอาร์เซนอลครับมาเล่นให้กับแมนยูไนเต็ดหนึ่งปีหลังจากที่ เด เค อาร์ ย้ายมาสวมยูนิฟอร์มปีศาจแดงครับโดยฟานเพอร์ซี่เนี่ยก็ตะบันไป ยี่สิบหก ประตูในลีกและมีส่วนสำคัญในการพาทีมทำแต้มทิ้งห่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ สิบเอ็ด คะแนนครับในตอนที่พวกเขาคว้าแชมป์ลีกได้คุณสามารถนั่งลงและชื่นชมการจบสกอร์ของเขาในเขตโทษเมื่อบอลตกไปที่โรบินคุณสามารถทำนายผลได้ก่อนที่เขาจะยิงประตูซะอีกเขาอันตรายมากๆในเขตโทษและเขารู้ว่าจะยิงไปตรงไหน เด เค อาร์ ระบุฟานเพอร์ซี่กับ เด เค อาร์ ครับก็ได้มีชื่อจารึกนะครับเป็นแชมป์ลีกในฤดูกาลที่ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ซึ่งก็เป็นซีซั่นสุดท้ายครับที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันกุมบังเหียนครับและหลังจากนั้นครับแมนยูเนี่ยก็ไม่เคยได้สัมผัสกับความสำเร็จในลีกอีกเลยครับจนกระทั่งถึงปัจจุบันและเพื่อนรักคนที่สองของ เด เค อาร์ ครับก็คงจะหนีไม่พ้นเวนรูนี่ครับนายทวารจากแดนกระทิงดุเนี่ยก็ได้ลงเล่นร่วมกับเวนรูนี่ครับทั้งหมด สองร้อยหนึ่ง นัดในช่วงระหว่างปี สองพันสิบเอ็ด ถึงปี สองพันสิบเจ็ด ครับ เด เค อาร์ ครับก็มีโอกาสได้แอสซิสต์ให้กับสุกรโลกันหนึ่งครั้งครับในเกมที่ปะทะกับห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเมื่อปี สองพันสิบสาม เรื่องที่น่าตลกก็คือรูนเนี่ยไม่เคยเชื่อมั่นในฝีมือของ เด เค อาร์ เลยตอนที่เขาย้ายมาร่วมทีมครั้งแรกครับแม้เจ้าตัวเนี่ยจะมีส่วนในการช่วยทีมคว้าชัยชนะหลายแมตช์ก็ตามเหตุผลที่รูนี่ขาดความเชื่อมั่นในตัว เด เค อาร์ เนี่ยก็เพราะเขาครับเคยร่วมงานกับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์ครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในโกที่เหนียวหนึบมากๆแต่สุดท้ายครับนายทวารชาวสเปนิชเนี่ยก็สามารถยกระดับฝีมือครับจนก้าวขึ้นมาเป็นแข้งคีย์แมนได้สำเร็จครับ หลังจากนั้นครับตำนานกองหน้าทีมชาติอังกฤษเนี่ยก็ซูฮกความเก่งของเขาครับและก็ยกย่องว่าเขาเนี่ยเป็นหนึ่งในโกลที่เหนียวหนึบที่สุดในโลกครับและเพื่อนร่วมทีมที่ดีที่สุดครับอันดับสามของ เด เค อาร์ คริสเตียโนโรนัลโดครับโรนัลโดครับก็ใช้เวลาเพียงแค่ปีครึ่งครับกับการร่วมงานกับ เด เค อาร์ แต่มันก็ชัดเจนครับว่าเขาเนี่ยมีส่วนสำคัญมากๆในช่วงเวลานั้นตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ครับ ซี อาร์ เซเว่น เนี่ยก็สามารถช่วยให้แมนยูไนเต็ดครับรอดพ้นจากปัญหาได้หลายครั้งแม้ช่วงเวลานั้นของเขากับสโมสรครับอาจจะจบไม่สวยครับในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง แต่ซูเปอร์สตาร์ชาวโปรตุเกสครับก็ยังคงได้รับความนับถือจาก เด เค อาร์ เป็นอย่างมากเขาสุดยอดมากแนวทางการทำงานของเขามันบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของเขา เด เค อาร์ กล่าวถึงโรนัลโดครับถึงวิธีการดูแลตัวเองร่างกายของเขาเขาโฟกัสในทุกๆการฝึกซ้อมและทุกๆเกมครับและนี่ก็คือเหตุผลที่เขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ครับเขามีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่งและนั่นเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับทุกคนอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติสเปนกล่าวทิ้งท้ายครับและอันดับที่สี่ครับเพื่อนสุดเจ๋งที่ เด เค อาร์ ยอมรับว่าเจ๋งจัดครับสลาตัน อิบราฮิโมวิชครับกรณีนี้ก็เหมือนกับเฮียโดเลยครับโดยสลาตัน อิบราฮิโมวิชเนี่ยก็ใช้เวลาไม่นานนะครับกับการเล่นร่วมกับ เด เค อาร์ แต่แน่นอนครับว่าผลงานของเขาเนี่ยก็สร้างความประทับใจให้กับเจ้าตัวแล้วก็แฟนผีโปรเจกต์อย่างมากสตาร์ชาวสวีดิชเนี่ยก็ผ่านการเล่นให้กับ อาแจ็กซ์ อินเตอร์มิลาน เอซีมิลาน บาร์เซโลนา และก็ปารีสแซงต์แชร์กแมงตะบันไปแล้ว ยี่สิบแปด ประตูครับในซีซั่นแรกที่เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและช่วยต้นสังกัดคว้า สาม แชมป์ครับก็คือยูโรปาลีก คาราบาวครับและก็คอมมูนิตี้ชิลด์ในฤดูกาลที่ สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ครับสลาตันแข็งแกร่งและสุดยอดมากเขาคุมบอลได้น่าเหลือเชื่อมันดูเหมือนเขาไม่ได้อยู่ตรงนั้นหรือตรงนี้และหลังจากนั้นเขาก็โผล่ออกมาและจากนั้นก็ตะบันประตูตัดสินเกมนายทวารคราวงามก็ได้กล่าวไว้ครับ และเพื่อนสุดเจ๋งคนที่ห้าครับที่ดาบิด เด เค อาร์ มองว่าเจ๋งมากๆครับโรเมโล ลูกากูครับบางทีชื่อนี้เนี่ยอาจทำให้สาวกเรดอาร์มี่รู้สึกประหลาดใจเพราะโรเมโล ลูกากูครับเป็นหนึ่งในห้าแข้งเพื่อนร่วมทีมที่ดีครับที่ เด เค อาร์ เนี่ยรู้สึกประทับใจมากๆแม้ว่าผลงานของเขาจะออกแนวเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายครับตอนที่เล่นให้กับแมนยูก็ตามหัวหอกทีมชาติเบลเยียมครับก็อยู่ไล่ล่าแต่ข่ายในนามนักเตะของแมนยูไนเต็ดเนี่ยเพียงแค่สองฤดูกาลเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับ เด เค อาร์ เนี่ยก็ยอมรับว่าลูกากูครับเป็นหนึ่งในกองหน้าที่มีผลงานน่าประทับใจและมีความแข็งแกร่งอย่างมากครับแน่นอนว่าถ้าหากพูดกันแฟร์ๆนะครับลูกากูเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้น่าประทับใจครับเพราะเขาเนี่ยซัดไป สี่สิบสอง ประตูจากการลงสนามให้กับปีศาจแดง เก้าสิบหก เกมครับซึ่งก็ถือว่าไม่ขี้เหร่อะไรเลยโดยเฉพาะหากว่าพิจารณาจากกองหน้าหลายคนครับที่ย้ายมาร่วมทัพหลังจากที่พี่ตู้อำลาสโมสรครับโดยเฉพาะกองหน้าชุดปัจจุบันครับอย่างลาสมุสฮอยลุนครับซึ่งก็ทำให้ลูกากูเนี่ยดูดียิ่งขึ้นในสายตาของแฟนผีโปรเจกต์ครับและนี่ก็คือห้านักเตะห้าเพื่อนร่วมทีมครับที่ เด เค อาร์ ครับมองว่าดีที่สุดครับในตลอด สิบสอง ปีในรั้วของโอลด์แทฟฟอร์ดครับ และพี่ๆครับมีความคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับในห้านักเตะนี้หรือว่าเกี่ยวกับ เด เคอา ก็คอมเมนต์และพูดคุยเพิ่มเติมกันได้ครับ